ครับทักทายสบายดีครับผม จากไร่เบญจพรนะครับ ซึ่งคลิปก็ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วนะเพราะว่า มีเรื่องต้องทำเยอะแยะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับFC หรือว่าผู้ติดตาม ไม่เยอะนะครับนิดๆหน่อยๆก็อาจจะอยากจะรอดูรอชมบ้างก็ได้นะ วันนี้ก็ทำคลิปหนึ่ง ซึ่งมีใครต้องการนะครับ อยากจะปลูกอ้อยคั้นน้ำหรือว่าอ้อยสวยงามอ้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้ามาชมแล้วก็สั่งได้ครับ วันนี้ก็มาถ่าย ต่างๆนะครับเพราะว่ามันก็น้ำเริ่มแห้งแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการ ทำอะไรเพราะว่าต้องปล่อย น้ำท่วมทำอะไรไม่ได้เลยก็มาถากหญ้ามั่งลอกกาบอะไรมั่งเล็กๆน้อยๆซึ่งมันเยอะครับคือลอกกาบก็จะแทบไม่ไหวแล้วครับ นี่ก็ลอกมาพักหนึ่งแล้วได้นิดๆหน่อยๆเอง ใครสนใจท่อนพันธุ์นะครับนี่ อันนี้คือเหลือง นางนวลนะครับ ปลูกใกล้ๆกันหมดมารุมมาตุ้มกันอยู่นี่แหละแต่ผมจำของผมได้แล้วกัน ก็ปลูกไว้ทั้งหมด3 ไร่นะครับนี่ว่าไปดูที่หนึ่งไว้ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมว่าจะทำอีกสัก7 ไร่นะครับ ไปเช่าเขา7 ไร่7 ไร่เขาก็เอาปีละ 3,000 บาทนะ ก็น่าจะคุ้มอยู่คือเขาไม่ต้องเสียภาษีแพงที่มันปล่อยว่างทิ้งนะครับ ใครอยากปลูกอ้อยสวยงามก็ตัวนี้เลยครับนี่ มาหัวฮูล่าครับ มีอยู่หลาย กออยู่เหมือนกันพอดีมันอยู่ใกล้ก็อยากถ่ายหน่อยนึงมันลำมันแดงๆดำๆมันสวยงามดีครับนี่ขนาดนี้แหละเอาไปทำพันธุ์ดี นะครับท่อนหนึ่งก็จะได้สัก 3-4 ข้อตานะ ถ้าลำใหญ่มันก็จะได้ตาน้อยอ่ะ แต่ถ้าลำเล็กๆอย่างเงี้ย ลำมันสีสวยนะครับปลูกใส่กระถางก็ได้เนี่ย อันนี้คือมาหัวฮูล่านะครับ มันก็ตรงนี้มีอยู่2 กอผมย้ายมาจากทางนู้นน้ำมันท่วมนะ ก็ ลำเล็กครับตรงนี้มันจริงๆแล้วถ้าปลูกดีๆเนี่ยมันจะลำโตนะ แต่นี่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเง่ามันปลูกแล้วก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้รับแสงน้อยนะครับ หรือใครอยากจะปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำนี่ ตรงนี้ก็เขียวไต้หวันก็มีนะครับเขียวไต้หวัน นี่เพิ่งลอกกาบไปนะไอ้พวกนี้ก็คือ อันนี้ สุพรรณบุรี1นะครับสุพรรณบุรี1นี่ สุพรรณบุรี1ลอกกาบไปแล้วยังลอกมั่งไม่ลอกมั่งเร่งๆเอาเหนื่อยมันเยอะ ส่วนนี้สายน้ำผึ้ง เกษตรศาสตร์ครับนี่ กำลังทำพันธุ์เลยครับนี่สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับ ผมตั้งแต่คั้นมาเนี่ยผมลองอยู่สอง ทดลองคั้นนะอ้อยเนี่ย ใครอยากเชื่อผมไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ มีอยู่สองตัวที่ผสมรวมกันแล้วก็อร่อยมากๆเลย ไม่หวานมากแล้วรสจะดีมาก ให้อ้อยสัก7 เดือนนะอ้อย RK03 นะครับผสมกับ สิงคโปร์โบราณน่ะ สองสายพันธุ์นี้ผสมกันแล้วอย่างละครึ่งนะกินแล้วอร่อยมากเลยครับไม่หวานจัดแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อม สดชื่นกลิ่นหอมด้วยนะครับหอมหอมหวานหวานโอ้กลมกล่อม หรือว่าผมว่าอีกจะขยาย RK03 อีก ซึ่ง RK ผมปลูกไว้อีกด้านนะครับไม่ได้ปลูกอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆครับไม่ได้บังคับว่าจะต้องเชื่อนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ ซึ่งว่าผมมันชอบอ่ะ RK03 ซึ่งอันนี้ก็อร่อยอยู่ครับสายน้ำผึ้ง เกษตรศาสตร์หรืออ้อยเกษตรกำแพงแสนเนี่ยครับนี่ตัวนี้ อันนี้ก็ปลูกง่ายครับ ซึ่งว่าปลูกง่ายที่คือว่าปลูกง่ายไงมันคือลำมันไม่ล้มกอไม่ค่อยล้มนะครับ ซึ่ง สิงคโปร์เนี่ยเป็นอ้อยที่ปลูกยาก ต้องปลูกห่างแล้วก็ต้องคุมอะไรด้วยนะเพราะว่าเป็นอ้อยที่จะต้องมีไม้ค้ำมีอะไร มีรั้วมีอะไรต่างๆอ่ะเยอะ ซึ่งว่าถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาผมไม่แนะนำนะครับให้ปลูกสิงคโปร์โบราณนะ เพราะว่ามันจะล้มมากนะครับ ปลูกตื้นก็ไม่ได้ปลูกชิดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย สิงคโปร์โบราณผม นี่กอนี้ผมปลูกไว้2-3 กอนี้มันตายเหลืออยู่กอนึง อันนี้ก็มาถากหน่อยหลังฝนหยุดนะ นี่ครับลำก็ไม่ขี้เหร่อะไรครับดินมันค่อนข้างดีครับ ถ้าจะปลูกอ้อยพันธุ์เนี่ยจะต้องมีไม้มีอะไรนะครับมีเชือกมีอะไรเนี่ยคุมมันต้องมีเวลาให้มัน นะครับถ้าคิดอยากจะปลูกอ้อยสิงคโปร์เนี่ยถ้าสมมติ ว่าเราไม่มีเวลาเราไม่ต้องไปปลูกเลยครับอ้อยพันธุ์นี้ครับไม่ได้ผลผลิตนะครับมันล้มระเนระนาดหมด คือน้ำลำมันอ่อนนะครับลำมันอ่อนแล้วมันก็จะเลื้อยนะพอล้มไปก็เลื้อย เนี่ย พันธุ์นี้ก็ ใช้ได้อยู่ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์หรืออ้อยเกษตรกำแพงแสนเนี่ยครับ เนี่ยครับพันธุ์นี้ครับ ลำก็ไม่ล้มเท่าไหร่ครับ อาจจะมีล้มบ้างนะเพราะว่าปลูกไม่ดี ที่ผมปลูกไว้ตอนนี้เมื่อก่อนอ่ะ ก็มีอยู่ประมาณ50 กอนะ50-60 กอนี่แหละ ทีนี้ ปีที่แล้วอ่ะเราจำหน่ายพันธุ์หมดเลยไม่ได้คั้นไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เก็บไว้คั้นเลยว่ายังไงนะปีนี้ก็ว่าจะคั้นดู เพราะว่าก็เอาไปขยายบ้างแล้ว ขยายได้ประมาณ400-500 กอนี่แหละ เนี่ยพันธุ์นี้มีนะครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เป็นอ้อยอร่อยชนิดหนึ่งครับแต่เอาไปคั้นนะ สายคั้นนะไม่ใช่สายสวยงาม หรือสายเคี้ยวก็มีครับเป็นอ้อยดำอ้อยอะไรเราก็มีนะครับ ก็อยากมาขายพันธุ์นะครับเรื่องทั้งเรื่องก็คือมาถ่ายให้ดู นะครับ พวกนี้ก็เป็นอ้อยตอสองหลัง ฝน หมดนะครับก็เลยเข้ามา เอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดก็พอดีมันตากฝนไม่ต้องเอาไปซ่อมก่อน ก็ได้จอบมาถากทั้งถางมีดมาฟันฟันไปก่อน เล็กน้อยๆให้มันฝนมันแห้งดีๆคือฤดูเนี้ยมันจะดีหน่อยนึงตรงที่ว่ามันอากาศมันไม่ร้อนนะครับมันเริ่ม ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันอากาศไม่ร้อนเราทำได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนฤดูร้อนแล้วเราก็โอ้ยแค่ 11 โมงนี่ก็ ไม่ไหวแล้ว หมดแรงตอนนี้ทำได้ทั้งวันอยู่อากาศอย่างนี้นะเย็นๆครึมๆอย่างเงี้ย เราก็ทำอะไรทำโน่นทำนี่ได้ทั้งวัน ผมก็ปลูกไว้ทางนู้นนะครับอ้อย คิดว่าคงจะทันคั้นนะครับ ช่วงสงกรานต์ ก็มีสายน้ำผึ้ง ที่ว่ามันดีนะสายน้ำสิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับฝั่งทางโน้น ข้อยาวดีมากเลยครับผมไปถ่ายให้ดูก็ได้ครับพอดีมันอยู่คนละโซนกันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็ใครอยากจะเห็น ก็จะให้ดูหรือใครอยากจะไปปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ใครอยากปลูกอ้อยคั้นน้ำก็มา สอบถามได้แล้วก็มา คุยกัน มีที่ยังไงที่เป็นยังไง เราจะแนะนำสายพันธุ์ให้นะครับ ว่าเราควรจะทำอย่างไรนะครับ กับ อ้อยของท่าน บางทีเราก็ไม่แนะนำไม่ขายทุกพันธุ์นะครับคือ ถ้าดินแบบไหนแบบไหนนะ ก็คือ ดินแบบไหนก็ควรจะไปพันยังไงนี่ครับเสร็จบริเวณนี้ครับ กำลังได้ดีเลยปีว่าสงกรานต์นี้ก็คงจะดีครับนี่คือสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผมชอบตรงที่ว่ามัน ขึ้นดีปลูกง่ายนะพันธุ์เนี้ยทนแล้งทนฝนทนอะไรดี น้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับ นี่น้ำท่วมฝั่งนู้นน้ำท่วมไปหมดเลยฝั่งนี้น้ำท่วมไม่เป็นไร ก็นี่ก็กะว่าสงกรานต์ก็คงจะได้คั้นนะครับดูข้อเขายาวมากครับ นะดูข้อไม่สั้นนะไม่ถี่ ข้อก็ได้คืบคืบคืบนะครับเนี่ย นี่กอนี่ปลูกนี่ผมปลูก3ท่อนนะ ปลูก3ท่อน แต่ว่ากอตอสองคงจะออกมาเยอะแหละนี่มันตอแรกนะ ตอแรกของมันก็ได้ดีครับปลูก3ท่อน3ท่อน คือท่อนพันธุ์เราพอมีแล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วครับ ใครสนใจ ถ้าไม่ท่อนพันธุ์ไม่มีก็ใส่ท่อนเดียวได้ครับ2ตา3ตาปลูกได้นั่นนะครับ แล้วมันก็แตกของมันไปเองอ่ะแล้วใครจะใส่ปุ๋ยอะไรให้มันแตกกอเยอะก็ใส่เข้าไปนะ มันไม่ยากหรอกมันก็อยู่ที่เราอ่ะ จะไปทำศึกษาแล้วไปต่อยอดยังไงยังไงนะ นี่ก็ สิงคโปร์น้ำผึ้งครับนี่ หรือสิงคโปร์ไม่มีข้อตาไม่มีร่องนะครับนี่ บางคนก็เรียกสิงคโปร์ไม่มีร่องนะนี่ไม่มีร่องเนื้อตาไม่มีแต่ข้อก็ไม่รัดเหมือน เดี๋ยวผมให้ดูสิงคโปร์ที่ว่าผมปลูกไว้นะ ที่ผมบอกไม่แนะนำว่าถ้าไม่มีเวลาเป็นไงดู ปลูกไว้ตรงนี้ปลูกง่ายๆนะครับ3 กอ ดูสภาพมันครับโอ้โหขี้เกียจทั้งหมดเลยมันไม่ได้ค้ำครับเหมือน เป็นหมดเลยสิงคโปร์นะครับนี่สิงคโปร์โบราณ ล้มระเนระนาด นะครับเดี๋ยวเอาไปคั้นเองนะครับเดี๋ยวให้รอให้มันแก่สักหน่อยหนึ่งก่อน เพิ่งหมดฝนก็มาถ่ายยังไม่ทำอะไรครับเพราะหมดฝน ตอนกูเมื่อก่อนหน้านี้น้ำมันท่วมน้ำเต็มหมดเลยอ้อยตายหมดเลย นี่ก็น้ำฝนเพิ่งจะหยุดได้ ในวันสองวันนี่แหละ อ้อยดำก็มีนะครับอ้อยดำเป็นพันธุ์อ้อยดำนะ อันนี้ก็มีเยอะแยะครับนี่อีกพันหนึ่งใครอยากจะปลูกนะ พันธุ์อ้อยคั้นน้ำอ่ะ คือแดงมาเลยครับคือว่าแดงมาเลยมันก็ มันชื่อมันนะ จริงๆแล้วลำมันไม่ได้แดงได้อะไรนะลำมันก็เป็น เขียวๆแดงๆอ่ะบางคนก็เรียกเขียวแดงมาเลย นี่ครับ เขียวแดงมาเลยนะครับนี่อย่างเงี้ย มันเขียวๆแดงๆมันไม่ได้แดงแป๊ดอะไรเหมือนอย่างอื่นนะครับ ถ้าจะแดงแป๊ดๆก็คือมาฮัวฮูล่าแล้วครับ แดงแป๊ดเลย นี่ครับ แดงมาเลยเห็นไหมลำเขียวๆมันไม่ค่อยโดนแดดถ้าโดนแดดลำสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่น สนใจท่อนพันธุ์ก็ถามมานะครับอันนี้แดงมาเลย แดงมาเลย นี่อ้อยที่ว่า ขาวไต้หวันนะ ก็เรียกขาวไต้หวันนะ นี่ขาวไต้หวันก็ปลูกปนๆไปเนี่ยเป็นอ้อยเขียวนะอ้อยขาวไต้หวันเนี่ย น่าจะคั้นน้ำได้นะผมไม่เคยลองสักทีมันยังไม่แก่สักลำพอได้คั้นนะ พวกเนี้ยผมว่ามันกลายพันธุ์มาจากดำไต้หวันนะ เพราะว่าที่มันกลายพันธุ์มาเนี่ยจากดำไต้หวันเป็นสีอย่างเงี้ยมันเหมือนกันเลย ใบเบยอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง ก็ไม่แตกต่างกันหรอก ก็ปลูกปะปะปนปนไปแต่ก็จำได้ทุกอันนะครับว่าเพราะว่าผมดูปั๊บผมก็รู้อันนี้มันเขียวไต้หวันไอ้เขียว ลาวครับ ที่มันคล้ายกันนะไอ้เขียวลาวกับ95-127นี่คล้ายกันมากเลย มันไม่ค่อยจะแตกต่างกันหรอกดูแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นความ ลำนิ่มหรืออะไรนะความหวาน ต่างๆลำความเหมือนทุกอย่างใบเบยเหมือนกันหมด ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงนะ แต่จะสำหรับผมแล้วผมว่ามันเหมือนกัน คนอื่นอาจจะมองไม่เหมือนก็ได้แต่สำหรับผมแล้วว่ามันเหมือนเนี่ยเขียวลาวกับ95-127นะครับเป็นอ้อยที่คล้ายกันมาก พอเรามีหลายๆอย่างเราก็เปรียบเทียบได้นะ โอ้ก็ดูถ่ายให้ดูเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับใครสนใจก็อันนี้เห็นไหมครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับสายน้ำผึ้ง อ้อย อะไรนะบ้าง อ้อยคั้นน้ำนะครับ กำแพงแสนเนี่ยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะ เนี่ยปลูกไว้ก็ดีครับตรงนี้มันก็ ตอนนี้ราคาก็คนปลูกกันเยอะนะช่วงนี้ ถึงหาพันธุ์ยังไม่ได้ก็ถามมานะครับผมก็พอมี ใครยังไม่มีพันธุ์นะ ถึงมีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ปลูกดูแลกันไป ดูไปเรื่อยๆก็ได้ถ่ายผมไม่ได้ลงคลิปนี้มาตั้งร่วม 3-4 เดือนนะครับเนี่ย3 เดือน 4 เดือนได้แล้วไม่ได้ลงวันนี้ก็มาลงสักหน่อย แต่มีคนดูหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับวันนี้ก็ ถ่ายเล่นๆไปอย่างนั้นนะ อ้อยดำก็มีนะอ้อยดำยานะใครสนใจนะนี่ ก็มีอยู่กอนึง ก็ต้องปลูกทิ้งไว้งั้นนะเผื่อคนถามนะ อันนี้ถ้าใครเอาสั่งอ้อยอย่างอื่นนะผมแถมให้เลยเนี่ยไม่คิดตังค์นะครับเอาไปปลูกเป็นยาเป็นอะไรนะ แก้โรคไตโรคอะไรนี่แหละ นี่หลังน้ำท่วมไหมครับผักบุ้งขึ้นเต็มหมดเลย มันจะต้องเหนื่อยเยอะเลย คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำงานต่อก่อนถ่ายคลิปพอได้ลง พอได้ ไม่หายจากกันนะครับผม สวัสดีครับ